พอเวลาการไปซื้อกล้วยใช่ปะการก็จะถามพ่อค้าว่าโอ้ยต้มกล้วยยังไงอ่ะทำไมอร่อยจัง กล้วยสีแบบสวย แล้วก็มีความหนึบ แล้วก็มีรสชาติเท่ากันทุกครั้งที่ซื้อเลย เขาก็จะบอกการมานะ เขาบอกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ มาค่ะมาค่ะ วันนี้ร้านกล้วยต้มเปิดแล้วนะคะ มาค่ะ กินกล้วยต้มกันค่ะนะค่ะวันนี้นะคะ การจะชวนทุกคนมาทำกล้วยต้มทำต้มกล้วยยังไงให้อร่อยอร่อยเหมือนตามรถเข็นที่เขาขายกันนะพอเวลาเราไปซื้อเขากินน่ะทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันประทับใจอ่ะแล้วก็รสชาติอ่ะคือเสมอกันปริ๊บทุกครั้งที่กินเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้มออกมาแล้วเนื้อหนึบสีสวยสีแดงอมชมพูความฝาดไม่มีหลงเหลือคือมันหนึบมันละมุนนะคะค่ะมาค่ะวันนี้การจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะประมาณ3หวีค่ะหลายๆคนสงสัยแล้วทำไมมีทั้งที่แช่น้ำมากับไม่แช่ไม่ใช่อะไรในแช่น้ำเนี่ยการก็ไม่ได้แช่อะไรเป็นพิเศษนะคะก็การก็จะแช่น้ำเกลือแบบล้างผิวไงล้างเปลือกล้างผิวเนาะเหลืออีกหวีหนึ่งเอาให้ดูว่าสีของกล้วยที่การใช้ต้มอะค่ะคือประมาณไหนการจะใช้กล้วยประมาณนี้ค่ะก็คือยังจะมีความแบบเหลืองอมเขียวแบบนี้นะคะนี่แล้วก็มีใบเตยค่ะเวลาการจะเอากล้วยนะใช้มีดตัดก็ได้หรือจะใช้มือดึงแบบนี้ก็ได้ เนี่ย ใส่ลงไปในกระมังน้ำเนี่ยดึงเอาแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องพิถีพิถันหรอกเนาะ หรือจะใช้มีดตัดก็ได้เนี่ยใช้มือดึงอย่างการแบบเนี้ย เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ ล้างเปลือกกล้วยธรรมดาปกติเลยเนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวการจะเอากล้วยนะคะไปล้างทำความสะอาดเปลือกให้ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะคะผ่านน้ำสัก 2-3 น้ำนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากล้วยเนี่ยแหละค่ะไปต้มกันจ้า ค่ะนี่ค่ะกล้วยการล้างทำความสะอาดเปลือกกล้วยเรียบร้อยแล้วทำไมถามอีกทำไมถึงจะต้องล้างเปลือกกล้วยเรากินเปลือกกล้วยด้วยเหรอ นี่เลยค่ะ <laughs> ใช่เราอะไม่ได้กินเปลือกกล้วยก็จริงแต่ว่าพอเวลาเราต้มกล้วยอะเนาะเราต้มทั้งเปลือกค่ะพอเวลาเราต้มแล้วว่าเปลือกกล้วยมันจะปริมันจะแตกถ้าเราล้างไม่สะอาดอะสิ่งสกปรกมันก็จะเข้าไปติดที่เนื้อกล้วยไง นี่เลยค่ะเราก็ต้องล้างเกลือให้สะอาดนะคะน้ำตั้งหม้อน้ำไม่ต้องร้อนการก็จะใส่เกลือค่ะกล้วยการ3หวีน้ำกันเยอะนะใช้เกลือค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คนเกลือให้ละลาย แล้วก็อยากจะต้มกล้วยออกมาให้รสชาติแบบสม่ำเสมอกันทุกลูกเลย เหมือนกับที่เขาต้มขายนะคะ เขาใส่สิ่งนี้ลงไปด้วย น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ไม่ได้ว่าให้มันออกหวานจ่อยเลยนะ ใส่เพื่อที่จะให้รสชาติมันกลมกล่อม การจะใส่ประมาณ2ช้อนนะ กับกล้วย3หวีกับน้ำเท่านี้ ซึ่งมันไม่ได้เยอะเลยนะ แล้วช้อนก็ไม่ได้พูนๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ทั้งเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ละลาย ใดๆนั้นน้ำยังไม่ต้องเดือด เนี่ยการก็จะกวนคนคนคนให้เกลือกับน้ำตาลนะ ละลาย เสร็จแล้วทยอยนำกล้วยลงเลย น้ำยังไม่ต้องเดือดนะคะ ใส่ลงไปเลย ใบเตยจ้า มีเยอะใส่เยอะ มีน้อยใส่เยอะตามกำลังนะคะ ตามกำลังของต้น <laughs> ตัดจนแบบว่าแตกไม่ทันแล้วอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ตอน นึ่ง <laughs> ปล่อยเดือดนะ การก็ไม่เคยได้จับเวลาสักทีนะ ว่าต้มไปกี่นาที เอาแบบว่าต้มไปจนกว่าเปลือกกล้วยเริ่มปรินะคะ ต้มเปิดฝานะ อย่าต้มปิดฝา ถ้าต้มปิดฝาเดี๋ยวเปลือกกล้วยดำ นี่นะคะ น้ำเดือดขึ้นมาประมาณนี้นะคะ นั่น เปลือกกล้วยปริแล้ว นี่ 10 นาทีได้ การจับเวลาแล้ว แล้วก็การก็ทำการย้อมสีกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากตอนแรกนะ กล้วยมันจะมีแบบความแบบอมเขียวอมเหลือง ตอนนี้สีเขียวนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้วนะ จะกลับกลายเป็นกล้วยสุกแล้วนะ ใครที่มาดูตอนนี้ว่า อ้าว การใช้กล้วยสุกต้มเหรอ ไม่ใช่นะ เนี่ยค่ะ เปลือกกล้วยก็จะสีสวยๆแบบนี้เลย สีเหลืองแบบสม่ำเสมอกันเลยนะ เนี่ย ต้มไปใช่ไหม จนเปลือกกล้วยปริแบบเนี้ย การก็จะต้มต่อไปจนสักประมาณ 10-15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ ปล่อยเดือดไปก่อนค่ะ ใช้ไฟกลางๆได้ค่ะ การจะปล่อยเดือดไปสักประมาณ 15-20 นาที เนี่ยครบเวลาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สังเกตดูเปลือกกล้วยนะ มีความปริเรียบร้อยแล้วค่ะ การก็จะปิดแก๊สก่อน เสร็จแล้วเตรียมลังซึ้งมาค่ะ การจะเอากล้วยมานึ่งต่อนะ พอเวลาการไปซื้อกล้วยใช่ปะ การก็จะถามพ่อค้าว่าอุ้ยต้มกล้วยยังไงอ่ะ ทำไมอร่อยจัง กล้วยสีแบบสวย แล้วก็มีความหนึบ แล้วก็มีรสชาติเท่ากันทุกครั้งที่ซื้อเลย เขาก็จะบอกการมานะ เขาบอกว่าไม่มีอะไรเลย ก็แค่ต้มให้มันนานๆ ถ้าต้มแบบใช้เวลาไม่นานพอเงี้ย กล้วยมันก็จะสีไม่สวย แล้วก็มันก็จะมีรสชาติแบบฝาดๆนะ นี่ค่ะ น้ำที่ต้มกล้วยอะค่ะ ใช้เป็นน้ำนึ่งต่อได้เลย เห็นไหม การจะใส่น้ำเยอะหน่อยหนึ่งตอนต้มอะพอเวลาเราจะเอาไปนึ่งนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำและ น้ำมันพอดิบพอดีเลย เสร็จแล้วเราก็เอากล้วยอะค่ะ ใส่ลังซึ้ง อ้าวนี่แหละค่ะเคล็ดลับเนาะที่เขาทำขายกันพ่อค้ากล้วยต้มบอกมานะคะก็คือเอาไปต้มต้มเสร็จแล้วเขาก็จะเอาขึ้นมาพักบนตะแกรงแล้วเขาก็จะใช้ความร้อนนะคะผ่านตลอดเลยพอเวลาเราไปซื้อกล้วยกินใช่ไหมทำไมเราถึงได้กินกล้วยแบบร้อนๆแต่น้ำไม่ซกๆนี่แหละค่ะนะคะสูตรทำขายเลยเขาทำวิธีนี้แหละค่ะเสร็จแล้วการก็จะนึ่งต่อไปค่ะเนี่ยใช้ความร้อนอะแบบระอุไปเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อค้าบอกว่ายิ่งโดนความร้อนนานๆยิ่งถ้าต้มนานๆถ้านึ่งนานๆมันก็จะสีจะสวยแล้วกล้วยก็จะอร่อยมันก็จะยิ่งเพิ่มความหนึบเข้าไปนะคะ นี่ ค่ะการก็เอาฝามาปิดนะแล้วการก็ นึ่งต่อไป อย่างน้อยๆเลยอ่ะอย่างน้อยสุดๆเลยนะเราไม่ได้ทำขายอย่างน้อยสุดๆอะค่ะใช้เวลาในการนึ่งสักประมาณ20นาทีครบ20นาทีแล้วที่การนึ่งมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะการก็จะให้ดูนะการนึ่งมาสักประมาณ20นาทีอ่ะมันก็จะได้ประมาณเนี้ยรวมๆเลยทั้งต้มแล้วก็นึ่งมารวมๆกันสักประมาณ40นาทีก็จะได้กล้วยนะคะลักษณะนี้แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะเปลือกกล้วยสีสวยมากเปลือกไม่คล้ำเปลือกไม่ดำเลยเห็นไหมค่ะแล้วก็พอเราดูอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันชวนกินไงชวนกินชวนหยิบนะคะนี่เลยค่ะตั้งแต่ตอนนี้คือสามารถกินได้แล้วนะใครอยากจะเพิ่มความหนึบอยากจะให้กล้วยอ่ะมีสีแบบว่าเนื้อกล้วยเป็นสีชมพูแดงๆอะค่ะนึ่งต่อค่ะได้อีกถึงประมาณเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะคะพ่อค้าบอกว่ายิ่งนึ่งนานยิ่งหนึบนะแล้วก็สีกล้วยสวยแล้วก็จะไม่มีความฝาดรสชาติอร่อยเลยนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมชิมค่ะกล้วยต้มอร่อยไม่แตกต่างจากที่ซื้อเขากินเลยค่ะกล้วยมีความแดงสีชมพูกล้วยมีความหนึบรสชาติอร่อยไม่ฝาดแน่นอนอีกหนึ่งทริคนะคะถ้าอยากประหยัดแก๊สเนาะการก็จะใช้วิธีนี้คือต้ม20นาทีแล้วก็เอาขึ้นมานึ่งต่อไฟกลางๆนะคะสักประมาณ20นาทีรวมๆก็ประมาณ40นาทีถ้าอยากจะให้กล้วยมีความแดงอะค่ะพอนึ่งครบ20นาทีปุ๊บการก็ปิดแก๊สแล้วก็อบใช้ความร้อนนะคะของน้ำนั่นน่ะอบไปเรื่อยๆเลยนะถ้าใครไม่อยากเปลืองแก๊สใช้วิธีนี้นะรับรองค่ะได้ผลได้ผลแล้วก็ความร้อนของน้ำอะค่ะมันเขาก็ยังจะอบระอุอยู่แบบนั้นอะนี่เลยมันจะส่งผลให้กล้วยอะค่ะมันเหมือนกับการนึ่งนานไงนึ่งนานต้มนานกล้วยมันก็จะเป็นสีแดงๆชมพูดั่งใจปรารถนาเหมือนที่เขาทำขายเลยค่ะ